จั่วมาปะโถแต้มไม่ถึงนะคะได้แค่5แต้มไพ่ใบที่3ไม่ทำงานนะเข้ามาปุ๊บตัดปั๊บเลยเป็นไง ไม้แรกเราโดนนะคะลบ 5% เอาไม่เป็นไรขอเช็ค3เกลอก่อนนะ3เกลอให้ไปแดงนะ3เกลอให้ไปแดง เอาไม้นี้ขอสวน3เกลอกันไปที่น้ำเงิน Player ไปที่น้ำเงิน Player 5% ขอย้ำไปที่น้ำเงิน Player 5% นะคะไม้นี้ ขอให้คนโชคดีค่ะจะตามทุนกลับมาได้ไหมสวยไม้นี้มาจริงๆนะสวนแนวทาง3เกลอนะคะ ไม้นี้บวก 5% กลับมาไม่ได้ไม่เสียเท่าทุนนะอ่ะมาไม้ที่3ของเรา ไม้ที่3ของเราขอไปที่น้ำเงิน Player 10% ขอใส่ไปที่น้ำเงิน Player นะ 10% มังกรจะไหลขึ้นเม็ดที่4ไหมมาลุ้นกัน ขอให้สมาชิกรักเวกาทุกคนโชคดีค่ะไม้นี้บวกกำไรที่ 10% อ่ะเปิดมาเลยเจ๊แตงโมยังไง ขอ7ได้ไหมไม่ให้ไม่เป็นไรนะแต้มสูสีนะขอ6ได้ไหมสวยขอ6ให้6จริงๆนะตามสั่ง ไม้นี้เรา8แต้มฝั่งเจ้ามือ2แต้มไพ่ใบที่3เขาไม่ทำงานนะบวก 10% กำไรอยู่ในมือเราตอนนี้ 10% นะ ไม้ต่อไปขอใส่ไปที่น้ำเงิน Player เหมือนเดิม 10% ขอใส่ไปที่น้ำเงิน Player นะไม้นี้ 10% นะใคร พกทุนมาเยอะลงเสมอสักเล็กสักน้อยนะสมาชิก ขอให้มามังกรน้ำเงินสวยๆนะคะเกมนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะมาเปิดมาเลยเจ๊แตงโมที่รักจ๋า ยังไงขอ8ขอ9ได้ไหม สวยขอ8ขอ9ให้8นะคะเราบล็อก8ฝั่งเจ้ามือไม่มีแต้มนะบวกอีก 10% กำไรตอนนี้อยู่ที่ 20% แล้วนะใครพอใจให้หยุดแล้วก็ถอนก่อนนะคะ ไม้นี้ขอไปที่น้ำเงิน Player นะขอใส่ไป 10% เหมือนเดิมใส่ไปที่น้ำเงิน Player นะจ๊ะที่รักจ๋าใส่ไปที่น้ำเงิน Player 10% ไม้นี้ลืมติดเสมอ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะไม้นี้บวกกำไรเพิ่มขึ้นไปที่ 20% ได้ไหมมา ขอสวยๆหน่อยจ้ะที่รักเปิดมาสิขอ8ขอ9ได้ไหมไม่เป็นไรแต้มเรายังเหนือกว่าจัวมาโอ้โหเพิ่มแต้มมันไม่เพิ่มนะคะเรา6แต้มฝั่งเจ้ามือ3แต้มไม้นี้เขาโดนนะเราบวก 10% กำไรอยู่ที่ 30% แล้วนะโอเคตัดกำไรที่ 30% นะใครที่พกทุนมาหลักร้อยนะหยุดแล้วค่อยไปต่อในรอบหน้านะจ๊ะที่รักส่วนใครอยากตามมาไปที่น้ำเงิน Player ขอทบไป 20% ไม้นี้เชียร์ให้ติดเสมอนะใส่ไปที่น้ำเงิน Player 20% มังกรน้ำเงินขึ้นแล้วนะตอนนี้ อ่ะพี่นี้ได้ตามอยู่ไหมพี่นี้ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะบวกกำไรเพิ่มขึ้นไปที่ 20% ได้ไหมโอ้โหเขาเปิดหน้า9คู่9เขาไม่ทำงานนะ9มาทำงานฝั่งเรานะโอ้โหเราป๊อก9ฝั่งเจ้ามือ3แต้ม บวกอีก 20% 4ไม้ติดแล้วนะ กำไรตอนนี้อยู่ที่ 50% นะกำไรตอนนี้นะใครที่พอใจให้หยุดแล้วถอนก่อนนะจ๊ะที่รักถือว่าแก้มือให้น้องเจ็ดแล้วนะ ไม้ต่อไปไม้ต่อไปขอไปที่น้ำเงินเหมือนเดิม ใส่ไป 20% ไม้นี้เชียร์ให้ติดเสมอนะลงเสมอไว้ด้วยนะลักษณะเขาไพ่มังกรแบบนี้เสี่ยงที่จะมาเสมอนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะไม้นี้บวกกำไรเพิ่มขึ้นไปที่ 20% ได้ไหมไม้ที่5ของเราจะบวกติดไหมสวยไม้นี้มาจริงๆนะคะมังกรน้ำเงินไม้ที่5ติดแล้วนะตอนนี้นะ ไม้นี้บวก 20% กำไรอยู่ที่ 70% นะจ๊ะที่รักจ๋ากำไรอยู่ที่ 70% ใครพอใจให้ถอนนะใครพอใจให้ถอนไปต่อ ไม้นี้ขอสวนเขาไพ่นะไปเบาๆขอไปที่ฝั่งแดงนะขอสวนเขาไพ่ไปที่แดงแบงเกอร์นะ 10% ไม้นี้อัตราการลงแดงค่อนข้างที่จะน้อยนะมีแค่ 27% อัตราการลงฝั่งน้ำเงิน 73% นะ มาลุ้นกัน ปึ้งยังไงขอ8ขอ9ได้ไหม เอาบอดทั้งคู่นะจั่วมายังไงสวยไม้นี้เรา8แต้มนะฝั่งน้ำเงิน4แต้มบวก6ไม้ติดนะโอ้โหสะใจจริงๆ บวกไหม พากันบวกไหมเวลาพาบวกนี่เงียบกริบเลยนะเวลาพาเสียเนี่ยรู้นะว่าด่าในใจสมาชิก อ่ะกำไร 80% แล้วนะอ่ะขออีกสัก2ไม้แล้วกันไม้นี้ไปที่ฝั่งแดงนะขอใส่ไปที่แดงแบงเกอร์ 10% ขอใส่ไปที่แดงแบงเกอร์นะใครพลาดรอบนี้เนี่ยโอ้โหเสียดายแทนเลยนะสมาชิกนะ ไอยังไง อ้าวรอจั่วน้ำไพ่ใบที่3เขาทำงานไหมโอ้โหเสมอนะคะไม้นี้ไม่มีใครยอมใครนะไพ่ใบที่3เขาทำงานแต่ว่าแต้มยังไม่ชนะเรานะจั่วมาเสมอนะไม้นี้ ไม้ต่อไป โอ้โหไพ่แบบนี้ค่อนข้างอันตรายขอไปที่แดงแบงเกอร์นะขอใส่ไปที่แดงแบงเกอร์นะ 10% ใส่ไปที่แดงแบงเกอร์ 10% ตอนนี้เราบวก6ไม้ติดแล้วนะไม้ที่7จะบวกได้ไหมมาลุ้นสวยๆไปพร้อมๆกันสมาชิกขอให้ทุกคนโชคดีรวมถึงตัวไทเกอร์ด้วยยังไงปึ้งขอ8ขอ9ได้ไหม โอ้โหเอาไม่เป็นไรแต้มเรายังเป็นรองเขาแล้วสวยไม้นี้บวกไม้ที่7นะโอ้โหแม่ย้อยสะใจจริงๆ บวกไม้ที่7ติดแล้วนะตอนนี้นะ กำไรตอนนี้อยู่ที่ 90% นะกำไรตอนนี้อยู่ที่ 90% อ่ะจะดันกำไรไปถึง 100% ได้ไหมไปที่แดง Banker 10% ไม้นี้ ใส่ไปที่แดง Banker 10% นะ ใครที่พลาดรอบนี้อาเสียใจด้วยนะใครที่พลาดรอบนี้อย่างที่บอกนะตามครบ7รอบ คุณได้กำไรแน่นอนไม่ต้องห่วงอ่ะปึ้งยังไงบล็อกไหม อ่ะแต้มเรายังเหนือกว่าจั่วมายังไงอ่ะแต้มเขาไม่เพิ่มนะสวยไม้นี้8ไม้ติดนะเดี๋ยวไปดู